เอาละครับตอนนี้ โอ้ยล้ม เนี่ยครับ เร็วเกินไปครับจะช่วยแม่หมวยทำความสะอาดครับพอดีบังคับตัวเองมาอยู่ครับ เอาละครับตอนนี้เอาละครับ มาแล้วครับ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 มาแล้ว ใบบุญอย่าซนแต่เช้าสิลูก แม่เป็นห่วงลูก เอาละครับเอาละครับจะช่วยครับจะช่วย แม่หมวยครับ จะช่วยหรือจะทำอย่างไรครับ ไม่ยอมครับ ดันออกไปจากคอกอย่างนี้ครับ โอ้จะช่วยจะช่วยครับจะช่วยโอ้ เนี่ยครับ ไม่ยอมเลยครับ แม่เหมยก็พยายามจะมาห้ามลูกครับแต่เอาไม่อยู่ครับ เนี่ยครับ จริงๆเลยครับจริงๆเลยครับดูสิครับ
ทำไมดื้อแท้นี่
เนี่ยครับเป็นการทำความสะอาดตอนเช้านะครับความสะอาดคอกนะครับ
โอ้โห
แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดดูครับ ดูครับแม่เหมยพยายามไปห้ามลูกครับดูครับไปดึงลูกมาไว้กอดลูกไว้ ไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ครับ <laughs> ตอนนี้ใบบุญไม่ฟังใครแล้วครับ นู่นครับใบบุญเล่นอย่างเดียวครับ
ทำไมดื้อทีนี้นะ
เหมยจับลูกไว้เหมย นางเดินมาทางนี้
ตรงนี้ทำไมนี่ไปไม่ได้
อย่าเดินใกล้แม่แม่อันนี้แม่ให้แม่ดึงไว้ให้เจ๊เหมยดึงลูกไว้ มาครับวิ่งอ้อมมาแล้วครับแม่กันไว้ไม่อยู่ครับเดี๋ยวเจ๊เหมยพยายามกันลูกไว้ครับ พยายามกันลูกไว้ ฝั่งนี้ครับลอดมาฝั่งนี้เอาให้อยู่ครับเอาทันไหมเอาแม่เหมยดึงไว้ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วตอนนี้เจ๊เหมยดึงไว้ไม่อยู่ครับหลุดมาได้ครับหลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้วครับ เอาเลยครับดันอย่างเดียวครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมให้ลูกอยู่ครับไม่ยอมให้แม่อยู่ในคอกครับ เนี่ยครับชนอย่างเดียวครับออกไป เจ๊เหมยก็ห้ามไม่อยู่ครับบอกพ่อไปช่วยด้วย เจ๊เหมยพยายามมาบอกเราครับให้ไปช่วย เนี่ยครับไม่ยอมครับจะมาเต้นตะคอ
แม่จริงเหรอ
ตีตะคอมิ่งๆอยู่แล้ว โอเคพอแล้ว เนี่ยครับสุดท้ายแม่หมวยอยู่ไม่ได้ครับทนไม่ไหวแล้วครับช้ำไปหมดทั้งตัวแล้วครับ เหยียบรองเท้าไว้ครับไม่ให้ไปครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับสุดท้ายก็แพ้ครับโอ้โหเป็นชัยชนะครับเป็นชัยชนะครั้งแรกเลยนะครับ
ไปเล่นกับพ่อนู้นไป
ไปแล้วครับ
ลุยเลย
เนี่ยครับมาแล้วครับ นี่สุดท้ายก็ชนะนะครับ เป็นความน่ารักนะครับของน้องใบบุญตอนเช้าๆครับหลังจากยังไม่ได้ทำความสะอาดครับเดี๋ยวตอนนี้จะทำความสะอาดนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับชนกล้องแล้วครับชนครับชนชนแล้ว เนี่ยครับมาชนกล้องอย่างเดียวครับไปแล้วครับ ใบบุญครับวันนี้เริ่มล่าเริงขึ้นกว่าทุกวันนะครับเพราะว่าร่างกายเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดนะครับน้ำนมแม่ก็เริ่มจะดีขึ้นบ้างนะครับ ก็ยังขาดมันแก้วก็พอได้กินนะครับมันแก้วยังขาดหัวปีนะครับตอนสายๆน่าจะลงนะครับวันนี้หัวปี ก็ FC ในที่เมตตาเรื่องอาหารการกินก็ติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ
เธอที่ด้วย
ติดต่อสอบถามหาเจ๊เหมยได้เดี๋ยวตอนนี้ก็แม่บ้านเราจะประคบต่อนะครับจะประคบต่อ
อันนี้กินก่อน
เนี่ยครับ
กินมันแก้วก่อน
ตอนนี้แม่พ่อกินแล้วเมื่อกี้ถุงหนึ่งนะ
ก็นั้นทานได้ ตายทำไม
ขายอะไรเอ๊ะก็ถ่ายกินจน เดี๋ยวค่อยกินอีก
มันต้องกินเยอะกินนานๆทีกินครั้ง น้ำนมมันเยอะอยู่ นี่มันเป็น
เนี่ยครับเริ่ม เงยหอบยามาให้นะหอบ
มือนะ
รอไหมเดี๋ยวแม่ไปเข้าไปประคบนมไม่ได้
ไหนประคบ
ฮะ
ไหน
อะไร
น้ำอ่ะ
เอ๊ะมันร้อนมือเอานั่นเอามะพร้าวจะ
อันนี้มันน้ำรถตัวนี่น้ำประคบอยู่นี่
ไม่เรารดอะไรเราก็เอาน้ำนั้นประคบมันจะเป็นไรกับน้ำร้อนเนาะมันจะเป็นไร
มันเป็นยา
เอาเช็ดหน้าลูกมันก่อนนะเอามาเช็ดหน้าลูกก่อน ล้างหน้าลูกก่อน
เช็ดอะไรอุ่นก่อน
นี่เอาน้ำนี่มาเช็ดนะ
นั่นแหละให้แม่เขาแหละประคบ
เป็นยาไม่ใช่ได้อะ
ยานี่แหละดีเราล้างหน้าแม่ให้มันเนี่ย
พ่อเป็นคนขายแม่เป็นคนประคบ ผมมันเป็นเตาเลยเลย
ล้างหน้าลูกเขาน่ะ
ไม่มันหวานนะ กินไปกินมาเอ้าหวานอร่อยกินเอากินเอา
นี
หวาน
หวาน
เนี่ยครับ
กินวันละถุงวันละถุงอ่ะดีที่สุด
จะให้แม่หมวยเช็ดหน้าให้ครับล้างหน้าล้างตาให้ครับ หลังจากตีลังกาใส่ขี้นะครับเมื่อกี้
เอาไม้ไปอบด้วย
ใส่อึแม่ครับ
เออเนาะตู้ดักกลองตู้เลย
เอ้ย
คือจึงดักกลองตายเลย
มีแล้วมี
เออจึงตังตู้เลย เจอปีเดียวยังนะ เริ่มกินแล้ว เริ่มกินไปแล้ว พูดตัวแค่มากระดับมันนะตัวไอเวียโดยเฉพาะที่ไอ้มีวิดี
มาเอ็มก็กำลังจะ
เออมือ ลืมดูมันกินแล้วมันกินแล้ว
เอาน้ำไปด้วย
อะไรวะ
เนี่ย ไปตรงนี้ยกไว้นี่
เต็มแล้ว มันจะกินแล้วนะมันยังไม่มีฟัน มันกินขี้แม่มันกินยาก
ตอนนี้แม่หมวยของเราก็กำลังจะทำความสะอาดให้ ตัวเล็กอยู่นะครับ วางไว้ข้างนอกนี่แหละเดี๋ยวมันอีกคน นี่กันปกของอีกปกแยะ
ตีมันเป็นยา
ปกมา
ไม่ใช่มันตกให้
ไม่ใช่น้ำแป๊บน้ำแป๊บบ้า
อันนี้ก็ไป
ฮะ
ให้กินลาวก็ไป
โอ้ย
น้ำแป๊บบน
ไม่ใช่เฟ้นางวานน่ะ
ยา
น้ำอะไร
ให้เราสไลด์สิ
นี่
จะว่าให้เราได้เราได้ที่ใจอันนี้เป็นยา
ไปสะอาด
ไม่ผ้าเช็ดนะผ้าเช็ดนะมันเป็นยาแล้ว
ให้อันพ่อหัวเอาตลอด
อันนี้เจ๊เอิงฮิง
ให้ที่ ใบโบแต่ว่าให้ไปที่ไหน หน้าพ่อจนเยอะหายไป
พูดไปเรื่องนู้นนอนเลย
อึด
อย่าได้ทำรองมูย
เท้าอะรองเท้าไม่ได้หรอก
มาล้างเลยเช็ดเช็ดเช็ด
เจ๊ กินน้ำก่อนนะ น้อย
เนาะ
ออกก่อนเช็ดหน้าก่อน
นี่ครับเป็นการผูกพันนะครับความผูกพันระหว่าง ควานกับลูกช้างครับที่ดูแลเหมือนกับลูกคนหนึ่งครับ ก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับว่า ชีวิตครอบครัวคนเลี้ยงช้างอย่างเราเนี่ย ทุกอย่างคือส่วนหนึ่งในครอบครัวหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงเขาเพื่อทำผลประโยชน์นะครับเราเลี้ยงเขาคือเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราจริงๆครับ เลี้ยงเหมือนกับลูกคนหนึ่งเลยครับดูสิครับ ตื่นเช้ามาต้องประคับประงมต้องเอาน้ำอุ่น เช็ด เลี้ยงดูอย่างดีครับ ล้าง เช็ดให้เขาร่าเริงแจ่มใสครับ ให้ร่างกายเขาแจ่มใสครับเนี่ยครับเป็นการเลี้ยงดูแบบ ที่เราเลี้ยงดูแบบอย่างดีเลยครับเรายังดูอย่างดีเลยเป็นการที่เราอยากให้เขา ได้อยู่เหมือนกับเราครับเราสบายเขาก็ต้องสบายด้วยครับเราลำบากเขาก็ต้องลำบากเหมือนกับเราแต่ว่า
โอ้ยเหยียบขาแล้ว หเหมย ทำไมลูกเองดื้อแท้เหมย
เนี่ยครับ อันนี้มันนี่เดี๋ยววิ่งมานี่แหละ
มาเร็ว มาเร็วจะมัน
ไปเช็ดอีก ไม่ต้องบิดมาดแล้วให้มันเปียกๆหน่อยนั้นรับแดดพอดี พอตื่นเช้ามาเราเช็ดตัวครับเพื่อจะรับแดดตอนเช้าครับถ้าแดดไม่ขึ้นเราเช็ดไม่ได้ครับเพราะว่ากลัวเขาจะหนาว
มาแล้ว มาไหมถอย
แต่เราเช็ดน้ำอุ่นครับเป็นน้ำอุ่นที่เรา
ไม่ถอย หนาก่อน
เนี่ยครับเช็ดหน้าครับทำความสะอาดนะครับเช็ดตรงแถวๆริมปากด้วย นั่นครับเหมือนกับ ลูกน้อยเลยครับเหมือนลูกน้อยไม่มีผิดนะครับ ครับตอนนี้ก็ ใบบุญก็ขี้แตกเลยครับแม่เช็ดให้เขาขี้แตกเลยครับ นั่นครับเป็นการทำที่ถูกต้องนะครับ พอเขาเปียกนิดๆเขาก็จะขี้แตกออกมานะครับแล้วก็ เนี่ยครับเช็ดแล้วก็จะลูบนะครับลูบ นี่เป็นการดูแลอย่างถูกต้องนะครับอย่างถูกต้อง เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ FC ท่านใด ที่สนใจอยากจะเมตตาอาหารหรือ
ที่ใจก็
อยากจะมาเยี่ยมนะครับอยากจะมาให้อาหารหรืออยากจะเมตตาอาหารการกินก็ติดต่อสอบถามหาเราได้ครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรานะครับหรือให้กับ น้องใบบุญนะครับก็ติดต่อสอบถามหาเราได้ครับ
กินนมแล้วแต่ไม่ได้
ตอนนี้ เนี่ยครับพอกินเสร็จก็วิ่งไปกินนมนะครับเนี่ยครับพอทำความสะอาดเสร็จร่างกายก็ร่าเริงโล่งครับโล่งเหมือนคนเราคือตื่นมาได้ล้างหน้าล้างตาก็จะโล่งครับ เนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ชีวิตของควานกับช้างนะครับ ชีวิตประจำวันตอนเช้านะครับต้องแบบนี้นะครับทั้งเนี่ยครับ พอทำเสร็จก็ต้องไปประคบให้แม่นะครับประคบนมให้แม่เพื่อให้แม่มีน้ำนมเยอะๆนะครับ นี่คือเป็นการทำความสะอาดตอนเช้าครับ ประคบให้อุ่นๆนะครับประคบให้อุ่นๆเราดูแลเขาเป็นอย่างดีครับเป็นดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาคือส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา เนี่ยครับเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะครับความสุขแบบนี้หาซื้อไม่ได้ ถ้าผมไม่มีภาระอะไรนะครับ ป่านนี้ผมคงจะมีความสุขมากมายนะครับกับสิ่งที่ผมรักแต่ตอนนี้ผมก็ยังสู้กับภาระของผมที่มีอยู่ครับ เดี๋ยวผมหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะผ่านไปได้ครับถ้ามันผ่านไปได้ผมก็คงจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างครอบครัวเรากำลังจะสมบูรณ์แล้วครับ รอวันเวลาที่ฟ้าเปิดเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเป็นการประคบน้ำนมให้นะครับ น้ำนมเจ๊เหมยของเราก็ไหลตลอดนะครับเจ๊เหมยก็เขาจะไว้ใจควานหมวยมากครับเจ๊เหมยเขายอมให้ควานหมวยทำคนเดียวครับอย่างคนอื่นเข้าไปทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเขาไม่ไว้ใจนะครับ
โอ้โห
เจ๊
ไหลเต็มเลย
นั่นแหละเห็นไหม
ล้นปากเลย
เจ๊เหมยเขาจะไม่ไว้ใจใครครับเขาจะไว้ใจควานหมวยของเขาอย่างเดียวครับเพราะว่าชื่อเขาคล้ายๆกันด้วยครับเขาเลยไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ
เต็มปากเลยล้นแล้ว
นะครับ ทางนู้นพอแล้วฝั่งนี้พอแล้ว
เดี๋ยวนู่นเขาฟังโน่นได้นี่เขาดื่มอยู่
ให้เขาดื่มก่อน เมื่อเอาขาฝั่งนู้นออกพอแล้วตัวออกมานี่เดี๋ยวนมเดี๋ยวมันจะหลุดปากฝั่งนู้น
เกิดอะไรขึ้นเยอะมาก
เนี่ยครับตื่นมาก็กินนมแล้วก็ น้องใบบุญของเราก็ จะมีความสุขประมาณนี้ครับ ความสุขที่เขาได้รับนะครับคือได้กินนมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ท่านครับที่ติดตามช่องของเราในขณะนี้วันนี้ก็ขอจบคลิปอันน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเราจะได้ รับ ความติดตามจากท่านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากติดตามช่องของเราด้วยครับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ